สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดโควิด มีอาการ คนดังแห่เป็นห่วง นางเอกชื่อดัง แจ้งติดโควิด มีอาการก่อนพบเชื้อ หลังปีใหม่มานี้วงการบันเทิง พบว่าดาราคนดังติดโควิด สิบเก้า หลายราย ท่ามกลางแฟนคลับ แห่เป็นห่วงส่งกำลังใจล้นหลาม ล่าสุดพบว่านางเอกสาวชื่อดัง มิ้นท์ชาลิดา ได้โพสต์อินสตาแกรมแจ้งข่าวว่าตนนั้นติดโควิด สิบเก้า พร้อมเผยว่า น้องชายคนเล็กของมิ้นท์ที่อยู่บ้านเดียวกันติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ทางด้านมิ้นท์ตรวจหาเชื้อโดย เอ ที เค ผลออกมาเป็นลบ และไม่มีอาการใดๆ จนกระทั่ง สิบห้า มกราคม มิ้นท์เริ่มมีอาการระคายคอไม่สบายตัว ปวดเมื่อย ตรวจ เอ ที เค อีกครั้งผลเป็นบวก จึงไปตรวจที่โรงพยาบาล สุดท้ายผลออกมาวันที่ สิบหก มกราคม ติดเชื้อโควิด ตอนนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เป็นห่วงแสดงความห่วงใยเป็นจำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอส่งกำลังใจให้อีกแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ